อันนี้แปลกมาก
ในถ้ำหินในถ้ำนะเนาะ
ฮะ
ขึ้นมาอย่างนี้นะโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
อื้อหือ แปลกมาก แสดงว่ามีคนเรียงนะตรงนั้นน่ะใช่ไหม มีการเรียงเนี่ยตรงเนี้ย เรียงหิน
อ๋อนี่ พระที่มาอยู่ครับเรียง
อ๋อเรียงเนี่ยเห็นไหมเป็นรูป
ครับเรียงเป็นทางเดินจงกรมครับ
อ๋อ
อันนั้นคือกุฏิพระ
อ๋อ
พระก็จะเดินจงกรมครับเดินกลับไปกลับมา
โอ้โห
ครับ
เนี่ยรอยคล้ายๆเรียง
เรียงครับเรียง
อ่า
เรียงตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไป
อ๋อ
ครับ นี่น้ำเห็นไหม
เอ๊ะ อืม
พอ
เวลาหน้าร้อนไม่ร้อนใช่ไหม
โอ้ยมาเนี่ยเย็นครับหลับเลยแหละ
ใช่ไหม เออมีลมไหม
มีครับลมนี่แหละเดี๋ยวเย็นๆไปนอกใน
เหรอ
เนี่ยมันยังยางกลมๆอยู่เลย
ห้องน้ำ ฮะ ห้องน้ำเนี่ย
โอ้
ครับผม
น้ำเข้าได้เลย
เข้าได้ครับเข้าได้
เคาะก่อนมีคนเข้าอยู่เปล่า
ยกมือสาธุเอาที่เที่ยวใหม่
อืมมีคนเข้าไหม
อันนี้ก็ จะมีพระไปเดินจงกรม
อ๋อ อืม โอ้โหอันนี้เป็นพระแก้วหรือเปล่าเนี่ย
พระจักรพรรดิ
อ๋อ
มี FC ไงที่ ตอนที่ผมมาทำกฐินน่ะ เอามาถวาย
อ๋อ
ชาวบ้านก็เลยอัญเชิญขึ้นมานี่
เหรอ ก็หนักนะเนี่ย
ที่แรกก็ทำ เป็นหอพระอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
แต่ได้อัญเชิญขึ้นมานี่
อ๋อ หนักนะนี่
ไม่หนักหรอ
หนักไหม
หลายคนรู้ก็ช่วยกันได้
โอ้ ค่อยๆขึ้นมาเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่เขาทำรางไว้เนี่ยรางไว้ เอาไว้รองน้ำ
มันหยุดไปลงนี่เรื่อยๆ
มันก็ไหลเข้ามันอ้าวถ้าเกิดมันเต็มอ่ะ
มันไม่เต็มครับมันก็ไหลลงล่างหมดเลย
อ๋อไหลลงล่างไปอีก
เอามันเต็มมันก็ล้นออกบ่อครับ
อ๋อล้นไป
ครับ
อ๋อถ้ามันล้นก็ปล่อยมัน
มันล้นก็อยู่บนภูเขานี่
อ๋อ โอ้โหนี่ FC นะครับโอ้โหนี่ก็อีกพระอีกชุดหนึ่ง
นี่ก็ทำพระครับ
โอ้โห
ถ้ำอุโบสถ
อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่ง
ทำพระถ้ำอุโบสถ เนี่ยที่ถ้ำ
โอ้ ถ้ำอุโบสถตรงนี้ โอ้โห นี่
ไม่ได้บอกให้
ไม่กลัวหายเนาะตรงนี้เนาะ อันนี้ ใหม่อยู่ พระใหม่ๆอยู่เนี่ย
นี่ไงพี่แดงเข้ามาอย่างเงี้ย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
รองน้ำแล้วก็ให้มันไหลลง
อ๋อนี่กรองนะนี่กรอง
อันนี้รองน้ำแล้วก็ไหลลงถังนะครับ
อ๋อ
อาจจะ ลองมาเป็นภาพแบบนั้น
อ่า อ๋อไหลลงมาตรงนี้ก็มา
พระจักรพรรดิ
ใส่ตรงนี้ อ่ะ
จักรพรรดิทรงเครื่อง
จักรพรรดิเนาะพระ จักรพรรดิ นี่พระอาจพระอาจ พระอาจแต่ก่อนเคยอ่อนมา 25นะ25 25 กย 2545นะ นี่ ชุดนี้ก็จะมาไหว้กันอีกที่หนึ่งนะครับ FC ตรงนี้นะ ห้ามพัดดู มันจะปีนขึ้นมาข้างบนนี้ ตั้งแต่ก็กลัว FC จะข้าวข้ามแล้วจะตก นี่ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็ เดินออกมาจากตรงนั้นก็ประมาณ หลายร้อยเมตรหรือเป็น200-300 เมตรนะครับ จากจุด ไอ้ตรงถ้ำนะครับ ตรงนั้น ตรงนี้น่านั่งปฏิบัติธรรมจริงๆ ตรงนี้เหมาะนั่งหน้าสวดมนต์
นั่นก็เหมือนหิน
ใช่ไหม
เขาจะมาขึ้นทุกวันพระ
อ๋อ
ดูตามนั่นนะ
นั่นก็เป็นหินเก่า คล้าย คล้ายๆกับหินที่เป็นทรงอะไร
เอาใครเดียวกันบ่เนี่ยมีเส้นเหมือนกัน
ใช่ไหม ตรงนี้เหมาะนั่งหน้าสวดมนต์เลยล่ะ ตรงนี้มันที่มันให้มาก
ห้ามสตรี
พี่แดงก็เส้นขึ้นเหรอ
ขึ้นข้างบน
ฮะ
มีเส้นเหมือนกันเหรอ
เส้นมี เพื่อให้มันดูสมจริงไง นะ
เอาห้าวัน
อืม
ใส่เดียวกัน
นะ
เป็นเหมือนกัน
นี่ไง
อ่า
เป็นเหมือนกัน
เพราะว่าเดี๋ยวดูไม่เหมือนโอ้หลายเส้น
พี่แดง ลายเซ็นว่า
มันไม่ได้กระทบอะไรนะแต่มันเป็น
เออมันเป็นเพราะว่ามันเจอร้อนเจอร้อนเจอ
รุ่นเดียวกันไหม
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันไหม
ไอ้นี่เจอร้อนเจอเย็น
รุ่นไหนอะ
โน้ตมั้ง
โน้ต20
เหมือนกัน
อัลตร้า
เดียวกัน
เหมือนกัน
เหรอ
มีโทรศัพท์ลง
ผมลองไปจะให้เขาเปลี่ยนเลยเขาบอก 16,000 16,000ผมเลยเลิก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ถ่ายเขาคลิปออกมาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเส้นเออขอให้มันใช้งานได้เหอะจบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแค่หน้าจอใช่ ใช่ครับ แต่ว่ากล้องมันอยากจะมัวๆหน่อย
ไม่
อ่า
เป็นมาปฏิบัติเลย
เป็นต้นไม้อยู่นี่ ช่วงเข้าพรรษาบางทีเพิ่งจะขึ้นมาพระอยู่
อ่า
ก็พระที่มาจำพรรษาอยู่นี่แล้วขึ้นมา
เออเย็นเนาะตรงนี้เย็นจริงเลย
เย็นเลยอยาก
หลับเลยอ่ะตรงนี้
จะ sleep เลยเนี่ยตอนเนี้ย
มานั่งหลับนอนหลับได้เลยเย็น
อยากจะ sleeping เลย
เพราะข้างบนมันเป็นน้ำเนี่ยถึงหยดลงมา
ใช่ไหม มันเหมือนมีม่านน้ำอ่ะ
น้ำนี้ทั้งปีไหมครับ
ฝนตกตลอดปีตลอดนี่
น้ำนี้หยดทั้งปี
ทั้งปีตรงนี้หยดทั้งปี
ตรงนี้ตลอด
เหมือนบรรยากาศแบบฝนตกตลอดเลย
เนี่ยเมื่อก่อนค่อยมากับพระเฒ่าค่อยก็มา แบ่งจากน้ำอาจารย์ไม่ลงมา
เหมือนมีม่านน้ำอ่ะมันก็เลยเย็นใช่ไหม
ครับ
มีม่านน้ำ
ตรงนู้นก็จะเลาะไปนู่น ทางนี้ก็ทะเลาะไปนู่นอ้อมไปนู่น
ไปไหน ออกได้ไหม
เลาะไปตีนเขาไปนู่นไปลงทางนู่นห้วยโคนนกแอ่นอะไรไปนู่นได้หมด
ไม่แล้วมันออกทางเดิมของเราได้ไหม
ไม่ได้ครับมันไปนู่นไปเรื่อยออกบ้านบัวสูง
บ้านครัวสูง โอ้
ทะเลาะไปนี่ออกบ้านบัวสูง
อ๋อไปทะลุถนนไอ้สามแยกไหม หรือไปทางโน้นหรือเปล่าบ้านครัวสูง
นู่นแหละไปออกฝั่งก่อนถึงบ้านป่าไม้วัดป่าดินพัน
โอ้ยไกลนี่ ไอ้ที่ไปหาคนนู่นน่ะ
ครับ
โอ้ไกลไกลไกล
เราไปหาบ้านใน
เดี๋ยวมาฟังเพลงบัดนี้
ใช่ไปนู่นแหละ
เออไปหาคนอ่ะ
อันนี้ วัดพระเอกผู้พระเอกกับย่าไปนู่น
อ๋อเอาแสดงว่ามันเป็นอาณาเขตติดต่อ
ครับมีภูผาแอกภูผาเฮแล้วก็ภูหลวง
อ๋อ อ๋อ
ฝั่งนี้นะ
อ๋อ
ที่ผมรู้อ่ะมีอยู่สามภูเขาเขาเรียก
อ๋อ
ภูผาเฮเนี่ยบางทีบางประวัติก็บอกว่า
อ่า
คนไปพานป่าไปหา ของป่าแล้วทำพาหายก็เลยพาเฮพาเฮเนี่ยแต่บางคนก็บอกว่า
อืม
ภูเขาเนี่ย มันโดนภูเขาลูกอื่นปิดบังมิดมันก็เลยหายไปกับตาไม่เห็นต้องเดินไปถึงจะมองเห็นไง
โอ้ไม่เห็น อ๋อเดินไปโอ้โห
ไปอยู่ในมุมที่มองเห็นถึงจะมองเห็นว่าเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง
อ๋อเหรอ
มันหายอยู่ที่
มันซ้อนกันอยู่
เพราะภูผาแอกกับภูหลวงเนี่ยบังอยู่
อ๋อ
มันอยู่ตรงกลางไอ้มองไม่เห็น
อ๋อ โอ้ก็คงเดินไปอีกไกลเนาะก็จะถึงตรงนู้น
อันนี้ไม้ใหญ่ๆที่เลยเนี่ยไม้ตะเคียนทอง
นะโอ้โห
ไม้แคนอ่ะ
ใช่ไหม โอ้นี่มี
เนี่ยไม้ตะเคียน
หน่อไม้มีนี่
อันนี้คือเล็กนะนี่
อืม
ครับนี่ตะเคียนทองถ้าอยู่หน้าผานู้นข้างบนน่ะ
มาพี่น้องเอ้ยครับมาฟังลิเกบัดนี้
2-3 คนโอบอะ ลำใหญ่ๆตรงนี้เท่าถังเนี่ยเท่าถังน้ำเนี่ย
โอ้
ถังน้ำนี่ก็2-3คนโอบ
โอ้
2คนโอบ3คนหิ้งมัน ประมาณ3 คน 3 คนได้
เอาแล้วไม่มีใครเอาใบมงใบไม้ออกอะ
ฮะ
ใบไม้
ถ่ายช็อตลงให้ลุงด้วยพี่โจ
ไม่ มันไม่เป็นไรครับใบไม้ไม่เป็นไรเพราะเอาไอ้
เหรอ
ได้ถ่ายช็อตลงให้ลุงปะ
ไม่ได้
ตะข่ายเขียวรองไว้อยู่
ถ่ายเดี๋ยวจะไปตัดที่หลังเดี๋ยว
อ๋อ
อืม
เพราะว่าถ่ายเก็บไว้เฉยๆ
อืม
ถ่ายเป็นช็อตแนวตั้งนะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันเปิดการมองเห็นให้ลุงเลย
อันนี้ช่องไลออนมนเลยไม่ได้